สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ สัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำนะคะ ก็จะเห็นว่าช่วงต้นถึงกลางสัปดาห์นี้มีแรงเทขายออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ดูเหมือนสถานการณ์ในตะวันออกกลางเนี่ยนะคะ ก็ตึงเครียดลดน้อยลงนะคะ แล้วก็มีคำแถลงของประธานเฟดนะคะ ที่อาจจะทำให้ ตลาดตื่นตระหนกพอสมควรนะคะ เพราะประธานเฟดบอกว่า ยังไง คิว อี ก็คงสิ้นสุดเดือนตุลาคมแน่นอนนะคะ เรายังตรึงอัตราดอกเบี้ยต่ำไปอีกระยะหนึ่งนะคะ แต่คำพูดหนึ่งที่ทำให้ตลาดตื่นตระหนกก็คือ เฟดอาจจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่ากำหนด ถ้าเกิดตลาดแรงงานแข็งแกร่งกว่าที่เฟดคาดการไว้ นะคะ ประเด็นตรงนี้ทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์ในช่วงกลางสัปดาห์ แล้วก็วันพฤหัสเนี่ยนะคะ ราคาทองคำดีดตัวขึ้นแรงอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่มีเหตุการณ์นะคะ เครื่องบินโดยสารของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์โดนยิงตกตรง ตะวันออกของยูเครนที่ติดกับ ชายแดนของรัสเซียนะคะ ประเด็นตรงนี้ก็เลยทำให้สถานการณ์ ในยูเครนดูเหมือนกลับมาตึงเครียดลดเพิ่มขึ้นนะคะ ก็เลยจะเห็นว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะ ราคาทองคำเนี่ยผันผวนนะคะ แต่ปิดช่วงวันศุกร์เนี่ยอ่อนตัวลงนะคะ แล้วก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลง เป็นสัปดาห์แรกนะคะ หลังจากเดินหน้าติดต่อกันมา หก สัปดาห์ วันศุกร์เนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่า ประเด็นเรื่องยูเครนเนี่ยก็ไม่ชัดเจนนะคะ ว่าเหตุการณ์เครื่องบินที่ยนต์ยิงตกเนี่ยเป็นเป็นฝีมือใครแน่นะคะ วันศุกร์ราคาทองคำปิดตลาดที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบ ดอลลาร์ ลดลงไป หกจุดเจ็ดสอง ดอลลาร์ ส่วนโลหะเงินนะคะ ยี่สิบจุดแปดห้า ลดลงไป ยี่สิบสี่ เซนต์นะคะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เนี่ยจริงๆประเด็นเรื่อง ความขัดแย้งนะคะในตะวันออกกลาง รวมไปถึงสถานการณ์ในยูเครนเนี่ยยังน่าจะเป็นประเด็นที่ตลาดให้ความสนใจต่อไปนะคะ ตะวันออกกลางก็คือยังมีการยิงโจมตีกันนะคะ ระหว่างอิสราเอลแล้วก็กลุ่มฮามาสนะคะ ตรงฉนวนกาซาเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นใหญ่พอสมควรนะคะ จริงๆปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีการ ยื่นข้อเสนอจาก ยู เอ็น นะคะ ขอให้หยุดยิงกัน ห้า ชั่วโมง ปรากฏว่าหลังจากที่ มีข้อตกลงหยุดยิงกันนะคะ ก็โจมตีกันทันทีเลย เพราะฉะนั้นประเด็นของอิสราเอลเนี่ยนะคะ ยังเป็นประเด็นที่เราคงต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ส่วนอิรักเนี่ยช่วงนี้ก็ข่าวเงียบๆไป นะคะ ถึงแม้ว่ามีการยึดครองเมืองได้หลายเมืองก็ตามจากกลุ่ม กลุ่มกบฏหัวรุนแรงไอซิสนะคะ แต่ก็คงไม่ได้ไปกระทบกับปริมาณการผลิตน้ำมันของอิรักแต่อย่างใด นะคะ สัปดาห์นี้นะตัวเลขเศรษฐกิจก็ต้องบอกว่าอาจจะออกมาทั้งดีและไม่ดีค่ะเคล้ากันไปนะคะของสหรัฐอเมริกาและที่สำคัญน่าจะเป็น ยอดขายบ้านมือสองแล้วก็ยอดขายบ้าน ใหม่นะคะสองตัวนี้ตัวเลขอาจจะออกมาคนละทิศทางกันเลยนะคะมือสองประกาศออกมาวันอังคารนะคะน่าจะออกมาดีขึ้นนะคะส่วนยอดขายบ้านใหม่ของสหรัฐอเมริกาประกาศออกมาวันพฤหัสน่าจะลดลงนะคะ ตัวเลขอื่นเนี่ยอย่างยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนของสหรัฐอเมริกาน่าจะปรับตัวดีขึ้นนะคะ คือต้องบอกว่าแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเนี่ยคงต้องฟื้นตัวแข็งแกร่งมากขึ้นแน่นอนนะคะแต่ตัวเลขบางตัวเนี่ยก็ยังยังไม่ได้ยืนยันทีเดียวนะคะตรงนี้ก็คิดว่าไม่ได้อาจจะไม่ได้ทำให้ราคาทองคำ ปรับตัวลงมากมายจากเรื่อง ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐมาค่ะนะคะเพราะว่าดูแล้วตัวเลขบางตัวก็ยังน่าจะออกมาไม่ดีอยู่ ส่วนของจีนนะคะจะมีดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตนะคะเดือนกรกฎาคมของ เอช เอส บี ซี น่าจะออกมาดีขึ้นนะคะหนุนราคาทองคำได้ระดับหนึ่งแต่ไม่มากนักนะคะดูปัจจัยโดยรวมเนี่ยมันก็ยังมีปัจจัยที่ทั้งสนับสนุนนะคะแล้วก็อาจจะเป็นปัจจัยลบนะคะอาจจะเป็นจากตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาที่อาจจะทำให้ค่าเงินดอลลาร์ กลับมาแข็งค่าขึ้นนะคะมัน แนวรับสำคัญของทองคำณตอนนี้ หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์นะคะก็คงต้องยืนให้อยู่ตรงนี้นะคะยืนอยู่เนี่ยเราอาจจะเห็นกลับไป หนึ่งพัน สามร้อยสามสิบ ดอลลาร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ผ่านขึ้นไปได้จริงๆก็นอกจากมีเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดฝันนะคะที่จริงๆก็บอกตรงนี้คาดการณ์ได้ยากนะแต่ถ้าเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นไม่ดีเนี่ยนะคะจะส่งผลบวกกับทองคำที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะราคาทองคำก็อาจจะขึ้นไปถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์อันนี้เป็นแค่เผื่อไว้ให้นะคะ เอ่อเพราะแนวโน้มเนี่ยมองว่าราคาทองคำอาจจะเคลื่อนไหวประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ดอลลาร์นะคะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วง ของการปรับฐานเหมือนกันนะคะมัน ดูนะคะบริเวณตรงเนี้ยแนวรับประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยสิบ นะคะจริงๆก็อยู่ประมาณตรงเนี้ยนะคะก็เข้าไปเปิดซาซื้อนะคะแต่ก็ต้องตั้งจุดคัทลอสสำหรับคนเล่น โกลด์ฟิวเจอร์ ด้วยเหมือนกันนะคะปรับตัวต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์เนี่ยต้องคัทลอสไปเหมือนกันนะคะระวังว่าอาจจะมีแรงเทขายออกมาค่อนข้างจะหนักนะคะ ส่วนตลาดหุ้นไทยนะคะก็วันศุกร์เนี่ยก็ค่อนข้างจะผันผวนนะคะเหตุการณ์ เครื่องบินโดยสารของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ที่โดนยิงตกเนี่ยก็กระทบกับตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะมองถึงเรื่องการก่อการร้ายอะไรก็ตามนะคะของของเราก็ปรับตัวลง ในช่วงเช้าแล้วก็มีการดีดตัวนะคะแต่ว่าช่วงบ่ายเนี่ย ก็ปรับตัวลงค่อนข้างจะแรงทีเดียวนะคะเพราะว่าอาจจะมีประกาศจากคสช.บอกว่าขอให้เลื่อนนะคะการประมูล สี่จี ออกไปหนึ่งปีตรงนี้ก็กระทบกับ หุ้นกลุ่ม ไอ ซี ที พอสมควรนะคะมีแรงเทขายออกมาค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะคะ นักลงทุนสถาบันปรากฏว่าวันศุกร์ขายออกมาเยอะมากนะคะขายออกมา สุทธิ สี่พัน ล้านบาทนะคะ ส่วนนักลงทุนต่างประเทศก็ยังเป็นกลุ่มที่เดินหน้าซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทย เจ็ดร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทนะคะส่วนในตลาดอนุพันธ์นะคะนักลงทุนต่างประเทศ ซื้อสุทธิใน เซ็น ห้าสิบ Index Future สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม สัญญาเยอะเหมือนกันนะคะ ก่อนหน้านั้นก็มีการขายสุทธิออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ เซ็น ห้าสิบ Index Future เดือนกันยายนนะคะจะเห็นว่าปรับตัวขึ้นไปใกล้ๆแนวต้าน หนึ่งพันสามสิบ จุดแล้วก็มีแรงเทขายกลับออกมานะคะ เราประเมินนะคะว่าฟิวเจอร์เนี่ยน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ หนึ่งพันสิบห้า ถึง หนึ่งพันสามสิบ จุดนะคะตรง บริเวณนี้นะคะเป็นกรอบที่อาจจะซื้อขายในช่วงตรงนี้ได้นะคะ ประเด็นบวกที่เคยมีอยู่นะคะการประกาศงบไตรมาสสองของกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะเคยเป็นปัจจัยบวกตอนนี้อาจจะไม่ใช่แล้วนะคะน่าจะมีลักษณะ sell on fact นะคะขายทำกำไรออกมาหลังจากที่งบออกมานะคะ ส่วน ประเด็นอื่นๆนะคะเรื่องเม็ดเงินที่ไหลเข้าเนี่ยก็ยังมองว่าเป็น ปัจจัยบวกอยู่นะคะส่วนสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะคะในประเทศตะวันออกกลางในยูเครนเนี่ยนะคะก็อาจจะทำให้ ตลาดหุ้นมีการปรับตัวลงบ้างแต่คิดว่าไม่ไม่กระเทือนมากมายนะคะจะเห็นว่าราคาน้ำมันเนี่ยนะคะก็ ยังอยู่ระดับที่ ปรับตัวลงมาค่อนข้างจะเยอะนะคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ ที่อิรักกันนะคะช่วงนี้ราคาน้ำมันก็ไม่ได้ปรับตัวสูงขึ้นอาจจะปรับตัวสูงขึ้นเมื่อวันพฤหัสครั้งหนึ่งนะคะมันถ้าเกิดประเด็นราคาน้ำมันไม่ได้ปรับตัวขึ้นร้อนแรงเนี่ยจะไม่ได้กระทบกับตลาดหุ้นมากมายนะคะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ